สวัสดีครับสำหรับ How to Pool ครั้งนี้เป็นเรื่องชุดควบคุมไฟใต้น้ำ Wi-Fi LED Controller สำหรับไฟแบบ RGB และ RGB Warm White ครับ สำหรับสระว่ายน้ำที่ติดตั้งไฟใต้น้ำแบบเปลี่ยนสี ต้องติดตั้งชุดควบคุม Wi-Fi LED Controller กับรีโมทเพื่อควบคุมการเปิดปิดและการเปลี่ยนสีของไฟใต้น้ำ ข้อดีของไฟเปลี่ยนสีคือส่องสว่างในเวลากลางคืน เพิ่มความสวยงาม และเพิ่มลูกเล่นให้สระว่ายน้ำ มีรีโมทที่สามารถควบคุมระยะไกลได้ถึง 20 เมตร ในพื้นที่โล่งไม่มีผนังบดบัง สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart ได้ มีหลายฟังก์ชัน ปรับใช้งานง่าย ใช้ได้ทั้งไฟใต้น้ำแบบ RGB และ RGB Warm White ครับ Wi-Fi LED Controller สามารถควบคุมไฟใต้น้ำทั้งหมดในสระว่ายน้ำได้ โดยใช้ชุดควบคุมเพียง 1 ชุด สามารถแบ่งการใช้งานได้ 4 โซน และใน 1 โซนสามารถควบคุมการใช้งานได้มากกว่า 1 Controller สำหรับการปรับแสงในแต่ละโซนนั้น เราสามารถปรับให้เหมือนหรือต่างกันก็ได้ เพื่อเพิ่มลูกเล่น ความหลากหลาย และความสวยงามในแต่ละโซนที่ต้องการ การติดตั้ง Wi-Fi LED Controller เพื่อการใช้งานที่ครอบคลุมทั่วทั้งสระว่ายน้ำ จะต้องติดตั้งใกล้สระว่ายน้ำมากที่สุด หรืออยู่ในระยะการควบคุมของรีโมท ไม่เป็นพื้นที่ปิดทึบ ไม่โดนแดดโดนฝน เพื่อป้องกันอุปกรณ์ชำรุดเสียหาย หากต้องการควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน ต้องติดตั้ง Wi-Fi LED Controller ให้อยู่ในบริเวณที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครอบคลุม
Okay.
การใช้งานรีโมทควบคุม ปุ่มเปิดไฟใต้น้ำ ปุ่มปิดไฟใต้น้ำ วงแหวนควบคุมไฟเปลี่ยนสีแบบสัมผัส ปุ่มโหมด dynamic ฟังก์ชันเปลี่ยนสีดวงโคม 8 รูปแบบ ปุ่ม Hotkey สำหรับไฟแบบ RGB จะเป็นปุ่มลัดเปิดแสงขาว และปุ่มบวกลบใช้สำหรับเปลี่ยนสีไฟ ปุ่ม Hotkey สำหรับไฟแบบ RGB Warm White ที่จะเปิดเฉพาะแสง RGB หรือเปิดเฉพาะแสง Warm White แยกกันได้ และยังสามารถเปิดพร้อมกันได้ ซึ่งจะเป็นการผสมแสงไฟระหว่าง RGB และ Warm White มีปุ่มบวกลบ ปรับความสว่างแสง Warm White ปุ่มปรับเพิ่มลดความสว่างของไฟ RGB ปุ่มปรับความเร็วโหมด Dynamic ปุ่มโซน ใช้แบ่งการควบคุมโซนได้ 4 โซน การใช้งานครั้งแรก เมื่อติดตั้งชุด Wi-Fi LED Controller เรียบร้อยแล้ว ให้ทำการรีเซ็ตด้วยรีโมท โดยทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟเข้า controller กดปุ่มปิดที่รีโมทค้างไว้ 5 วินาที ดวงไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง แสดงการรีเซ็ตสำเร็จครับ สำหรับการแบ่งโซนควบคุมไฟใต้น้ำ สามารถแบ่งได้สูงสุด 4 โซนด้วยรีโมท วิธีการล็อกโซนควบคุม 1. กดปุ่มโซนที่รีโมท ไฟสีแดงจะแสดงโซน 1 จุด กดอีกครั้ง ไฟสีแดงจะเลื่อนไปทางขวา ซึ่งสามารถควบคุมได้ 4 โซนครับ 2. เปิดแหล่งจ่ายไฟ controller ที่ต้องการแบ่งโซน กดปุ่ม on ที่รีโมทค้างไว้ 5 วินาที ดวงไฟจะกระพริบ 3 ครั้ง เป็นการยืนยันการล็อกโซนครับ การใช้รีโมทควบคุมโซน 1. กดปุ่มโซนที่รีโมท ไฟโซนจะติดขึ้นมา 1 จุด ทำการตั้งค่าดวงไฟต่างๆที่ต้องการได้เลยครับ 2. การควบคุมโซนทั้งหมด กดปุ่มโซนที่รีโมทค้างไว้ 2 วินาที ไฟโซนจะติดขึ้นมาทุกจุด สามารถควบคุมไฟได้ทุกโซนครับ วิธีรีเซ็ตโซนทั้งหมด ปิดและเปิดแหล่งจ่ายไฟชุด controller ทั้งหมด และกดปุ่มปิดที่รีโมทค้างไว้ 5 วินาที ไฟใต้น้ำทั้งหมดจะกระพริบ 3 ครั้ง แสดงการรีเซ็ตโซนทั้งหมดสำเร็จครับ วิธีรีเซ็ตโซนที่ต้องการ ปิดแหล่งจ่ายไฟ controller ทั้งหมด ทำการเปิดแหล่งจ่ายไฟ controller ที่ต้องการ กดปุ่ม Off ที่รีโมทค้างไว้ 5 วินาที ไฟใต้น้ำจะกระพริบ 3 ครั้ง แสดงการรีเซ็ตโซนที่เลือกสำเร็จครับ การคัดลอกรีโมท ในกรณีที่ต้องการใช้รีโมทมากกว่า 1 อัน หรือใช้เป็นรีโมทสำรอง เพื่อควบคุมโซนที่ตั้งค่าเอาไว้ 1. กดปุ่มเปิดที่รีโมทหลักค้างไว้ 5 วินาที จนไฟรีโมทกระพริบ 2. กดปุ่มโหมดที่รีโมทสำรองค้างไว้ 5 วินาที ไฟรีโมทจะติดค้างและดับ จากนั้นให้ปล่อยปุ่มโหมด แล้วรอไฟรีโมทกระพริบ 3 ครั้ง แสดงการคัดลอกรีโมทสำเร็จครับ การคัดลอกรีโมทจาก controller ในกรณีที่รีโมทหาย และมีรีโมทใหม่เพื่อใช้ควบคุมโซนที่ตั้งค่าเอาไว้ 1. ปิดแหล่งจ่ายไฟ controller 2. กดปุ่มโหมดที่รีโมทสำรองค้างไว้ 5 วินาที ไฟรีโมทจะติดค้างและดับ จากนั้นให้ปล่อยปุ่มโหมด 3. เปิดแหล่งจ่ายไฟ controller และรอไฟรีโมทสำรองกระพริบ 3 ครั้ง แสดงการคัดลอกรีโมทสำเร็จครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi LED Controller การควบคุมไฟใต้น้ำด้วยสมาร์ทโฟน ผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart ด้วยการเชื่อมต่อ Wi-Fi LED Controller กับอินเทอร์เน็ต มีทั้งในระบบ iOS และ Android การล็อกอินด้วย Account จะสามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้หลายเครื่อง ด้วยการใช้ Account เดียวกันในการควบคุม การกด Try Now จะเป็นการสร้าง Account แบบชั่วคราว และใช้ได้เพียงหนึ่งเครื่อง เมื่อออกจากระบบ การจับคู่อุปกรณ์ Wi-Fi LED Controller และการตั้งค่าทั้งหมดจะหายไปครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi LED Controller เข้ากับ Wi-Fi บ้านสำหรับไฟ RGB 1. กดปุ่ม Reset ที่ controller ค้างไว้ 5 วินาที ดวงไฟจะกระพริบเป็นแสงสีขาว จากนั้นให้กดเพิ่มอุปกรณ์ในแอป Tuya 2. เปิดบลูทูธและ Wi-Fi 3. แอปพลิเคชันแจ้งเตือนให้เชื่อมต่อ Wi-Fi และใส่รหัสผ่าน ในขั้นตอนนี้ต้องให้สมาร์ทโฟนที่ใช้งานแอปพลิเคชัน และอุปกรณ์ Wi-Fi LED Controller เชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกัน 4. รอ controller เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขั้นตอนนี้ต้องทำการเชื่อมต่อภายใน 3 นาที 5. หากเชื่อมต่อสำเร็จจะมีไฟสีเขียวขึ้นที่ controller แสดงสถานะการเชื่อมต่อสำเร็จ เมื่ออุปกรณ์ออนไลน์แล้ว ก็สามารถควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi LED Controller เข้ากับ Wi-Fi บ้านสำหรับไฟ RGB Warm White 1. กดเพิ่มอุปกรณ์ 2. เปิดบลูทูธและ Wi-Fi 3. กดเลือกหลอดไฟและอุปกรณ์ Wi-Fi 4. แอปพลิเคชันแจ้งเตือนให้เชื่อมต่อ Wi-Fi และใส่รหัสผ่าน 5. กดรีเซ็ตที่ controller 5 วินาที ดวงไฟจะกระพริบเป็นแสงสีขาว จากนั้นให้กดถัดไป 6. กด Blinking or Breathing Rapidly ที่มีภาพแสดงการกระพริบของดวงไฟ 7. รอแอปพลิเคชันค้นหา controller เชื่อมต่อกับ Wi-Fi 8. หากเชื่อมต่อสำเร็จจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นที่ controller แสดงสถานะการเชื่อมต่อสำเร็จ เมื่ออุปกรณ์ออนไลน์แล้ว ก็สามารถควบคุมด้วยแอปพลิเคชัน ผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ครับ สำหรับฟังก์ชันในแอปพลิเคชัน Tuya Smart มีฟังก์ชันควบคุมการเปิดปิดไฟใต้น้ำ ควบคุมการเปลี่ยนสี ความสว่าง และความเข้มของแสงครับ ฟังก์ชัน Scene ผู้ใช้งานสามารถปรับเปลี่ยนสีของแสง เพื่อสร้างบรรยากาศได้ตามต้องการ สามารถเลือกซีนที่ตั้งค่าไว้แล้ว หรือแก้ไขแสงไฟ ลักษณะการเปลี่ยนสี และความเร็วในการเปลี่ยนสีได้ตามต้องการครับ ฟังก์ชัน Music เปลี่ยนสีของดวงไฟตามจังหวะเสียงเพลง ใช้งานได้เฉพาะในดวงไฟแบบ RGB เท่านั้นครับ ฟังก์ชัน Schedule สามารถตั้งค่าวันเวลาการทำงานเปิดปิดดวงไฟได้ครับ สำหรับการใช้งาน Wi-Fi LED Controller ที่มาพร้อมกับรีโมทคอนโทรลก็มีเพียงเท่านี้ครับ